ร้อนเว้ย แม่ง หืม ยางก็แบน ที่ไหนวะเนี่ย ปั๊มก็ไม่มี ต้องเข็นใช่ไหมเนี่ย เข็นไปถึงไหนวะเนี่ย ปั๊มแม่งก็ไม่มี ทำไงวะเนี่ย โทรหาพี่จอนดีกว่า โอ้ยรับเพ้ออยู่ไหนก็ไม่รู้
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่จอน
ว่าไง
พี่จอนอยู่ไหนอะรถหนูยางแบน
อยู่บ้านอ้าวไปไหนมา มายางแบนน่ะ
หนูออกมาข้างนอกอะแล้วตรงนี้มันก็ไกลด้วยมาช่วยหนูหน่อยหนูไปไหนไม่ได้เลยอะ
นี่คือคันไหนคันคันสีชมพูนะ
ใช่
ยางแบนล้อหน้าล้อหลัง
ล้อหน้ามาช่วยหนูหน่อย
เข็นไปปั๊มไป
ปั๊มมันไกลอะมาช่วยหนูหน่อยหนูไปไหนไม่ได้เลย
เดี๋ยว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 คันชมพูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฮ้ยคันนั้นมีที่เติมลม Bosch Easy Pump อยู่ใต้เบาะ U-Box
อ้าวเหรอ
เออลองเปิดดูดิใช้งานง่ายลองเปิดดู
อยู่ใต้เบาะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เห็นไหมเป็นถุงสีดำๆอ่ะ
เห็นแล้ว
อ่าอ่าหยิบออกมาหยิบออกมาเดี๋ยวสอนให้ใช้เป็นแน่นอน
แล้วมันทำยังไงอะ
อ่าดูนะดูนะตอนนี้มันยังไม่ได้เปิดใช่ไหม
ใช่
กดปุ่มแดงก่อนเปิดก่อน
เปิดแล้ว
พอเปิดปั๊บเห็นตัวเลขไหมมันขึ้นเลขอะไร
เลขยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเหรอ
ใช่
อ่ามันยี่สิบเอ็ดปอนด์เห็นปุ่มบวกลบเปล่า
เห็นค่ะ
อ่าล้อล้อหน้าหรือล้อหลังนะ
ล้อหน้าค่ะ
ล้อหน้าเอาเป็นสามสิบแล้วกันกดปุ่มบวกเป็นเลขสามสิบ
สามสิบ ปุ่มบวกนะ
เออ
สามสิบแล้ว
อ่าสามสิบเสร็จเดินมาที่รถเลยหน้ารถเลยที่ยาของเราอ่ะ เปิดจุก แล้วก็เอาสายอ่ะเสียบเข้าไปหมุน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 ดีนะว่าคันนี้มี Bosch Easy Pump อยู่
โห
เอ้ยใช้งานง่ายไม่ต้องห่วงหรอกนะ
หนูเสียบแล้ว
อ่าเสียบเสร็จแล้วใช่เปล่า
ใช่
อ่ะดูดูมันจะมีปุ่มสตาร์ทอยู่เห็นเปล่าที่ที่ปุ่มอ่ะ
เห็น เห็น
อ่ะกดสตาร์ทเลย อ่า ได้ยินเสียงมาทำงานอยู่ ไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวมันเต็มปั๊บ มันจะ auto stop เองเลย ง่ายนิดเดียว ยางค่อยๆฟูขึ้นมายาง
ฟูแล้ว
เออ ง่ายไหม
ง่ายมาก หนูไม่รู้อ่ะว่ามันมี
โหวันหลังก็ถามก่อนก็ได้ เสร็จยัง
เสร็จแล้วได้แล้ว
อ่า เสียงมันเงียบแล้วใช่เปล่า
ใช่
เอาออกเลยแค่นี้แหละ เสร็จแล้วกลับบ้านได้เลยไป
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
ครับผม บ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะ ฉันรู้งี้ว่ามีอยู่ใต้บ่อไม่เข็นมาตั้งไกลหรอก แล้วก็ไม่บอก วางยังวะ โอเค วางแล้ว
Bosch Easy Pump ปั๊มลมไร้สาย เครื่องสูบลมแสนสะดวกจาก Bosch พร้อมเติมลมได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรือบนท้องถนน สูบลมด้วยแรงดันได้สูงถึง สิบจุดสาม บาร์ พร้อมแสดงค่าการสูบแบบเรียลไทม์และมีฟังก์ชัน auto stop เหมาะสำหรับใช้เติมลมยาง รถยนต์ มอเตอร์ไซค์ จักรยาน ลูกบอล และอุปกรณ์กีฬาทางน้ำขนาดเล็ก มีทุกสิ่งพร้อมใช้อยู่ในมือ รวมถึงมีอะแดปเตอร์หลากหลายแบบ ให้ใช้กันอย่างง่ายๆ ใช้งานง่าย เห็นผลจริง ดีไซน์กระทัดรัด มีแบตเตอรี่ในตัวพร้อมรองรับการชาร์จผ่าน ยู เอส บี ซี และมีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Bosch Easy Pump ปั๊มลมอัจฉริยะนะครับ เทคโนโลยีจากประเทศเยอรมันนะครับ ต้องบอกว่าดีมากๆนะครับ เพราะว่าฟังก์ชันการใช้งานนั้นใช้งานง่ายที่สำคัญก็คือว่าจะเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ หรือว่าจะเป็นผู้หญิงก็ได้ก็กดอย่างที่เราให้ได้ดูกันไปนะครับ เพราะเนื่องจากว่าปุ่มการใช้งานมีนิดเดียวเอง ที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือว่ามันสามารถที่จะใช้ครอบคลุมกับในเรื่องของตัวอุปกรณ์ต่างๆ ได้ตามที่ได้รีวิวกันไปนะครับ และบอกได้เลยครับว่าขนาดเล็กพกพาไปไหนก็ได้นะครับ ฉะนั้นเหมาะอย่างยิ่งครับกับในเรื่องของการเก็บเอาไว้ที่บ้าน หรือว่าจะเก็บเอาไว้ในรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่าจะเป็นรถยนต์ก็ได้นะครับ ใครที่สนใจครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับ ตามตัวแทนจำหน่ายทั่วๆไปนะครับ หรือว่าตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ กับตัวของ Bosch Easy Pump โอเคครับ แล้ววันนี้ก็เป็นเรื่องราวของตัว Bosch Easy Pump นะครับ ปั๊มลมอัจฉริยะพกพาได้ ไปไหนก็ได้จากทางโรเบิร์ต Bosch ครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ